สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้ของคนเกิดทั้ง เจ็ด วัน และคลิปนี้เป็นของทีมวันศุกร์ค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ การทำนายดวงแบบนี้เป็นการทำนายดวงแบบ General Reading มิได้ดูดวงชะตากำหนดดวงชะตาของผู้ใดผู้หนึ่ง อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นปกติ โปรดใช้ วิจารณญาณนะคะ การดูแบบนี้ก็คือขอให้เอาเป็น guideline นะคะ เป็น guideline เพื่อ ประกอบการตัดสินใจบางอย่างนะคะ ก็ พร้อมแล้วมาฟังกันเลย <laughs> นะคะสำหรับทีมวันศุกร์นะคะดวงแบบรวมๆคุณจะเจอเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะตั้งแต่วันที่ เก้า ถึง สิบห้า สิงหาคมนี้แล้วกันนะคะ ก็ต้องระวังเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเอกสารสัญญามาก่อนเลยนะคะ เอกสารสัญญาคดีความนะคะ หรือตัวบทกฎหมายนะคะ บางอย่างจะเกี่ยวข้องกับการผิดพลาดได้นะคะ ระวังว่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับธุรกิจใหม่ๆ หรือสถานที่ใหม่บ้านใหม่รถใหม่ ธุรกิจใหม่ที่คุณกำลังจับกำลังทำอยู่เนี่ยนะคะ ต้องระวังในเรื่องของการเซ็นเอกสารค่ะ ข้อผิดพลาดบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวบัญชีตัวเลขนะคะ ตรงนี้ต้องระวังมากๆเลยเนาะ แล้วก็ทีมวันศุกร์เนี่ยนะคะ ก็อาจจะได้ จบยุติเกี่ยวกับเรื่องบางเรื่องด้วยเช่นเดียวกันไพ่เทียนดับขึ้นนะคะ ไพ่เทียนดับขึ้นด้วยนะคะทำนายดวงมาเนี่ยอ่านคลิปมาก็คือมีวันอาทิตย์จนถึงวันศุกร์เนี่ยนะคะไพ่เทียนดับขึ้น สี่วันด้วยกันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ระมัดระวังเกี่ยวกับในเรื่องของเชื้อไวรัสช่วงนี้ด้วยระวังเกี่ยวกับโควิดด้วยนะคะ save ตัวเองมากๆการ์ดอย่าตกเนาะอย่าประมาทดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ทีมวันศุกร์เนี่ยเด่นมากๆนะจากหน้าไพ่หมด สาม สี่ ห้าสำรับที่ขึ้นมาที่เปิดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ แต่ในกล้องนี้ก็อาจจะโชว์เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ ก็เกี่ยวกับตัวเอกสารค่ะ การพูดคุยการประชุมอะไรกับคนหมู่มากนะคะ การที่แบบการเข้าไปเกี่ยวข้องกับการอบรมการสัมมนาการ meeting นะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของออนไลน์ meeting ออนไลน์ การประชุมกลุ่มอะไรพวกนี้นะคะ ก็อาจจะต้องให้ระวังนิดนึงนะเกี่ยวกับตัวเอกสารนะคะ เช็คเกี่ยวกับในเรื่องของตัวเอกสารนิดนึงเนาะนะคะสำหรับทีมวันศุกร์เนี่ยบางครั้งคุณก็เออเดี๋ยวนะ คุณปฏิบัติถูกต้องแล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ การปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะไพ่หน้าสมาธิก็ขึ้นมาเนาะไพ่ทั้ง The Key นะคะแล้วก็ Oracle เลยนะคะ ขึ้นมาเกี่ยวกับไพ่พระนะคะ หรือการปฏิบัตินะคะ การการปฏิบัติการทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับหิ้งพระนะคะ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะการปฏิบัติเกี่ยวข้องกับเทพพยดาเทพพยดาอะไรก็แล้วแต่ท่านรับรู้แล้ว พลัง energy ตรงนี้มาเต็มมาเต็มกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทีมวันศุกร์นะ ให้กำลังใจทีมวันศุกร์มากๆเลยนะคะบางครั้งเนี่ยคุณก็แบบเหมือนปลอบขวัญตัวเองเนาะพยายามให้กำลังใจแล้วก็พยายามคิดบวกกับตัวของตัวเองอยู่เหมือนกันเนาะนะคะรักตัวเองให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเลยนะสำหรับทีมวันศุกร์นะคะแล้วก็กำลังใจตรงนี้เนี่ยก็มาจากลูกหลานหรือคนใกล้ตัวของคุณเองหรือคนที่คุณรักนั่นเองนะสำหรับทีมวันศุกร์นะคะคุณ เป็นคนที่สู้มาจนถึงที่สุดอะค่ะเหนื่อยมากเหมือนกันในในที่แบบผ่านมาเพราะว่าไพ่พระมหาชนกเกิดขึ้นเนาะแต่ไพ่แบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่าอดทนหน่อยเลยค่ะนะคะความสำเร็จเนี่ยรอคุณอยู่ข้างหน้าแล้วเช่นเดียวกันเนาะทีมวันศุกร์อาจจะมีในเรื่องของการปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างนะคะการปรับปรุงระบบการปรับเปลี่ยนระบบอะไรบางอย่างเนาะเกี่ยวกับในที่ทำงานเกี่ยวกับในเรื่องของยานพาหนะมีเกณฑ์ซ่อมรถนะหรือมีเกณฑ์ปรับเปลี่ยนโยกย้ายยานพาหนะบางอย่างนะคะการเสียหายเกี่ยวกับยวดยานพาหนะเกิดขึ้น นะคะการที่คุณอาจจะต้องได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานที่ที่มันติดน้ำใหญ่ๆเลยนะคะคลองหนองน้ำใหญ่ๆนะคะหรือได้ไปทำบุญนะคะหรือการได้ทำเกี่ยวกับทานบารมีช่วยเหลือคนนู้นคนนี้นะคะอันนี้ก็อย่าลืมกรวดน้ำให้กับเทวดาประจำกายสังขารของคุณด้วยนะคะในช่วงนี้เนี่ยทีมวันศุกร์ก็อาจจะได้รับรู้ข่าวคราวบางอย่างนะเกี่ยวกับการจบการจากเอ๊ะวันนั้นมีงานขาวดำนู่นนั่นนี่ก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ระวังในเรื่องของสายตาของคุณหน่อยนะทีมวันศุกร์ตาข้างหนึ่งของคุณเริ่มมีปัญหาแล้วหรือเปล่านะคะระวังเรื่อง สายตานะปรับเปลี่ยนเลนส์แว่นเอ่อคอนทงคอนแทคดูแลกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะช่วงนี้ก็เกี่ยวข้องกับงานเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะนะคะเกี่ยวข้องกับงานงานใหม่ก็เข้ามา energy ที่จะทำนู่นทำนี่เพิ่มเติมเยอะแยะมากมายก็เข้ามาสำหรับบางคนที่ยังคงแบบเป็น energy ที่แบบไขว่คว้าหางานอยู่เลยค่ะไม่รู้จะทำยังไงดีก็ต่อสู้ต่อไปนะคะมันจะยังไงก็เขาเรียกว่าหนักช่วงหนึ่งนี่แหละนะคะก็การพยากรณ์แบบนี้มันก็ต้องแบ่งเป็นคนสองสองสองประเภทเลยแหละนะคะสำหรับศุกร์ศุกร์ที่แบบมีงานประจำอยู่แล้วแล้วกำลังคิดจะทำนู่นทำนี่ต่อยอดทำอะไรหลายหลายอย่างเนี่ยมันก็เป็น energy ที่โอเคนะคะแต่อันนี้คือ นะคะ energy ที่โอเคแต่สำหรับ คนวันศุกร์บางคนอย่างที่บอกแล้วว่าบุญกรรมไม่เท่ากันแต้มบุญแต่ละคนแต่ละท่านไม่เท่ากันนะคะก็ทีมวันศุกร์สำหรับบางท่านก็ยังคงเหนื่อยอยู่เลยเกี่ยวกับในเรื่องของการหางงหางานก็ว่าไปกับการใช้ชีวิตประจำวันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นกำลังใจให้ค่ะอันนี้ก็เป็นเพียงดวงโดยรวมๆเท่านั้นนะคะอาจจะมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายค่ะตั้งเจ็ดวันแน่นะคะอันนี้ก็ เป็นแบบภาพรวมๆนะคะก็ดูกันไว้เพื่อเป็นไกด์นำทางนะคะก็ ขอให้ทีมวันศุกร์นะคะผ่านพ้นปัญหาไปได้แล้วกันถ้าเกิดเจอปัญหาอะไรเข้ามานะคะขอให้ผ่านพ้นไปได้ค่ะเป็นกำลังใจให้ค่ะสวัสดีค่ะ